野花也怕盛开。
ยกที่หนึ่ง
งานงอกแล้วไง
เออ
จริงๆไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลยอ๋อขอโทษนะขอโทษนะ
เออ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตื่นเต้นมากเลย
อ๋อยังดูดีอยู่เลยนะเนี่ยอยู่ในทะเลทรายตั้งหลายวันผิวยังเนียนนุ่มอยู่เลย
หมื่นปีเพิ่งจะมีสิวเม็ดเดียวยังอุตส่าห์มองเห็น ที่รักฉันคิดถึงเธอจังเลยในที่สุดก็มาสักทีเอ๊ะช่วงนี้ผอมลงหรือเปล่าเนี่ยโอ้เอวเล็กจังเลย
อ้วนขึ้น2 โลรอบเอวเพิ่มขึ้น2 เซนเฉียวจริงๆดูออกด้วยงั้นเหรอ
ยกที่สอง
ถ้าข้าก็ยังมีทหารตามล่าเจ้าเอาของมาซะ ไม่แน่เจ้าอาจจะมีชีวิตรอด
อย่าตามข้ามาอีก
คัด ขอบคุณมาก สายตาของจริง ๆ ดีเลยเสี่ยวฉีก็ใช้ได้
เฉียวจริงๆนี่นะทำไมก้าวหน้าเร็วขนาดนี้ ปกติบอบบางจะตาย ฉันนึกว่าเธอจะเล่นบทนี้ไม่ได้ คิดไม่ถึงว่าพอเข้ากล้องอารมณ์มาเต็ม เกือบถูกแย่งซีนซะแล้ว
แต่ก็ยังแย่งไม่ได้อยู่ดี อีกอย่างนะคะ ฉันว่าพี่เนี่ยแสดงดีกว่าเธอตั้งเยอะ นี่พี่ดูบทอีกหน่อยไหม จะได้เข้าใจ ฮะพี่คะ พี่เฉินบอกว่าจะมาเยี่ยมกอง
ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ทุกคนควรจะขอบคุณคุณเสี่ยวฉีกันหน่อย
ไม่เลวนะ
ขอบคุณพร้อมกันแล้วขอบคุณครับคุณเสี่ยว
มีหน้ามีตาเลย
ขอบคุณคุณเสี่ยวฉี
ฉี
ขอบคุณพี่เสี่ยว
ขอบคุณ
ไม่ต้อง
ฉี
นะครับ
เกรงใจค่ะทุกคนทานให้เต็ม
ยังคิดถึงเรื่องกินอยู่อีก เธอไม่กังวลสักนิดเลยเหรอ
มีอะไรน่ากังวล
ก็อาจารย์อุ๋ยจะมาเยี่ยมกองแล้ว
ฮะ ฉันต้องกังวลอะไรเรื่องนี้ฉันไม่มีบทจูบสักหน่อย
ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น แฟนของโจเสี่ยวฉีมาถึงก่อนอาจารย์อุ๋ยแถมยังเอาของกินมาฝากตั้งเยอะ ทั้งปิ้งย่างซุปหม่าล่าขนมพาพ่อครัวมาอีกด้วย จะปล่อยให้อาจารย์อุ๋ยแพ้ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเธออยากกินก็กินสิของโจเสี่ยวฉีไม่กินก็เสียของนะ
เปล่าซะหน่อย ฉันก็แค่เป็นห่วงต่างหาก
ฉันชอบพูดกับเธอว่าฉันกับโจเสี่ยวฉีใครสวยกว่าอะไรพวกนั้นฉันพูดเล่นกับเธอลงหน้าอย่าคิดจริงจังไปเชียว แข่งขันกันว่าแฟนใครเจ๋งกว่านี่มันสมัยไหนแล้วถ้าจะแข่งก็แข่งที่ผลงานแล้วอีกอย่างอาจารย์ปีของฉันทั้งฉลาดทั้งเก่งหล่อเพรียวมาดเท่ฉันเคยเอาเขาไปอวดคนอื่นที่ไหนไม่เคย เพราะว่าตัวเองดีเลิศนั่นสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นแค่ฉันสวยกว่าก็พอแล้ว